โอ้รวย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  โอ้ย
เอาทำเองไหม เสียเวลาทำมาหากิน
มาแล้วครับตัวแรกมาแล้ว
สับเองเลยเป็นไงล่ะ
ดีนะชิ้นไม่ทิ้งนะคนนะ
เออ ตกเองสับเองนักเลงพอ
คิดตัวเองไปแล้ว
วางไปเลย หนี
โอ้ย โอเคตัวแรกแล้วครับผม
อุ้ยเดี๋ยวได้ผลว่ะชิดติ๊กเกอร์กู
ตัวแรกได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนเจ้า1 ล้าน Channel ครับผม
เดี๋ยว
มาแล้ว <laughs> มาชุดเด็กในเรียนนะครับ มา jigging วันนี้ jigging โดยเฉพาะเลย ตามหาซีกันนะ
อุ้ยเบ็ดนี้ได้ผลวะ
ล มแรงนะหลายเป็นเดือนเลยกว่าจะได้ออกมานะครับ
เบ็ด
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้จะเป็นเยี่ยงใด ไปกันครับ ผม ตามมาอย่าให้น้อยหน้า ไม่มีใครช่วยเกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่สนใจเลย
<laughs> นี่ไงโอ้ยใส่สวยไว้ตัวนี้
อุ้ยอุ้ย มา
บาบ
อุ้ย อย่าไปตีหัวมันนะ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรวะ
<laughs> ยังไง
ห่างหายไปนานคิด
ห่างหายไปนานเหรอ
โอเค โอ้
โอ้เจ็บมาก
สองแต้มนะครับ
ครับ
นี่
เฮ้ยเอาแม่มาอย่างนี้วะ
อ่ะ
เกี่ยวหางแข้งไก่
เฮ้ยลูกสิ
ไอ้นกกระยาง
โอ้ย
โถ่เอ้ย
เฮ้ยทันแล้วพี่
เอาวะเนี่ย
โอ้ยตัวนี้มีไซส์อะ
เดี๋ยว ไอ้นี่ปล่อยก่อนเดี๋ยวจะทิ้งเอา
อุ้ยขาหัวโดน สองคัน
เราโดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ยตรงนี้มันจัดกันเลยวะ
ทำไมเราผมไม่จัด ผมยังไม่โดนเลยนี่
ใจเย็นพี่ลองเอาไอ้นี้ก็
ไปแล้วเขาหัวขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันจะที่มือเอา
โอ้ย
เอาตัวนี้ขึ้นก่อนขึ้นตัวนี้ก่อนเดี๋ยวพันของแขก เราก็ พาดหัวไปเลย <laughs> เอานี่พาดมาโกอีก
โอ้วันนี้มันไม่ work ว่ะมันออก
โอเค
มัน
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยแขกตัว
ตัวหนึ่ง
โอ้ว้าว
โอ้
นี่แหละไปมาแล้วนี่
โอ้ย
มันยังไม่คุยกับขอบจุดนานไง
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยสากอะโถเอ้ย
ไปขวาแล้ว อะไรไม่รู้อ่ะวิ่งทั่วเรือ
โอ้ยวิ่งสายวิ่ง
นุ้ย
สายวิ่ง เอ้ย
โอ้ย
เอานุ่นก็กินเลย
กินก่อนลงเลยสายวิ่ง
เป็นกลาง
โอ้โห
ลุกไม้ฟังไปได้ โอ้ย
ซากไอ้ซากฟางคุยเอ้ย
โอ้โหแต่นี่มันไม่ออกเลยมันกินตอนลงอะ
ไม่
ไม่ไอ้ซากโอ้เนี่ย
ดงไอ้สากว่า
ไม่สู้เลยเนี่ย
ลงไอ้ซากแล้ว
มันเพิ่งนึกได้มันนึกได้จะสู้
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมาไกลไปโก้หน่อย มาคลิป
เดี๋ยวครับผมหลบหน้านิดนึง
ได้
หลบหน้านิดนึง
โอ้โห
เฮ้ยซาก
เท่าไอ้ซากอินซีเท่าอินซีแขกเลยแล้ว
โอ้โหสากโรบาลเลยเว้ย
โอ้
โอ้โหตัว
เท่าอินซีแขกเลย
โอ้โ
แขกไว้แขก
เฮ้ย
ห
แขก
ลงบอกลงบอก
โอ้โหโคตรสาก
โอ้โหโคตรสากตรงนี้
เท่าอินซีแขกเลย เดี๋ยวสู้อินซาก
เฮ้ยอย่าไปเดี๋ยวมันพันกัน
ก็ว่าแล้วมันกลางดิน
กลางดิน
แป๊บ
มาแล้วเหยื่อแคสมาแล้ว
มันจะขุดไส้เดือนเนี่ย
ฟังห่างเรือฟัง
ทีนี้ตีทั้งวันดีป่ะ นี่ไงผมปากเลย
อินซีอินซี
ไอ้ตัวอีกแล้ว เดี๋ยวพี่อุ้ยกระซิบอีก ไม่
เหยื่อแคสเหยื่อแคสช่วงนี้เหยื่อแคส
ดูหน้าครับ
เฮ้ยเหลือตาเหลือสามทางตาเดียวแล้ว
เป็ดหลบน้อยเป็ดหลบน้อย อุ้ยฟาดหัวกูดังบ๊อบ
บ้าบ โอเค
โอ้ยเดี๋ยวแคทก็มาวันนี้
มาเดี๋ยวแค ทก็มาวันนี้
แคทสติ๊กเกอร์ทำเอง
ปั๊มมาหลายไฟด้วยใช่ไหม
แต่นี่ที่ติดหม้อนี่ว่ะ
เอามาหลายไฟ คิดสึกมา
2,000ด้วยเว้ยเหยื่อแคสจะจิก
กินฟรีครับ
อินซีมา
ต้นตาลได้ถ่ายรูปให้เขาแล้วแขกจักขอ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ
สองคันคู่สองคันคู่ แคทก็กินแคทก็กิน
เฮ้ยที่กินแคสอ่ะยา
อะไรไม่รู้
โอ้ยติดตัวด้วยแขก
ติดซากเราอะ
สายพัดปากอยู่
โอ้โห
สลิงพัดปาก
กินเต็มคำ
โอ้ซากตัวนี้
กินเต็มคำเลยเนี่ย
<laughs>
หิวมาจากไหน
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยใส่ก็เอาเว้ย
ไปลูกเลยไปลูกเลย
โอ้ย
ไม่ถ่ายด้วยกัน
โอ้ยแขกเหี้ยดีมันเข้าไปนิด ขาดเลย
ไปนะ ไปด้วยอ่ะ
กินเต็มปาก
โอ้ยกินเดือดแคสว่ะ คิดก็โดนเหมือนกันเดือดแคส
นี่เขาโดน
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อย่าไปทางนู้นเฮ้ยสางเฮ้ย สังวะสังวะ เอ้ยขับเรือขับเรือ
เรือ
ไม่ต้องยกเลยเหรอพี่
อ่ะ
เอาคันให้ชิดดิ
มันจะ
ใหญ่เข้าสังนะ โอ้โหดูเหมือนไม่ออกจากสังเลยนะชิดเลย เย็น เยอะ หมาป่าชิด
มา คิดเองคิดเลย
วัดเลย
ว่าจะเข้าสังตัวนี้
เอาแล้ว
มาแล้วขาวๆ โอ
โอ้
้ย
โห ไม่ใช่เรานะ
<laughs> โอ้
ตามใจ
ใจ
กำใจกำใจตัวนี้
ใจ
อ๋อ
คุณย้ายสังฆทานไปไว้ท้ายเรือแล้วเหรอ
ไม่กล้าวัดไงกลัวนี่มันพัน
เอา
ขาด
ขาดเลย อืดเลย เอาคู่มาอีกแล้ว
มามา
เฮ้ยฟันแค่พัน
ไม่พันไปแล้วหลุดแล้ว
ผมที่กลัวพันนะเลยไม่วัด
ขาดแล้วแก้วตา
โอ้ยสายสวยตัวนี้
โอ้โหโอ้
บับ
ย
เอ้ย
คิดเดี๋ยวค่อยๆคิด
ยังไม่ลอยเลย รีบมันขว้างให้ก็เลยเอาเลย
ได้หาทานไว้ท้ายเรือแล้ว
โอ้ยติดสามทางตัวเดียวด้วย
ที่เกี่ยวช้อนท้องมาคิดอย่าสับอย่างนั้น
ผมก็สับแล้วมันไม่ถึง
และตรงไว้
โอ้
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยหันกล้องโชว์นิดนึงนะ
เฮ้ย
มา
โอ้โห
ตกน้ำเลยกระตุก เกือบตกน้ำเลยกี้
มาขาดอะไรช่วงนี้
สีหรือเปล่า
ว้าวนี่กันล่ะ
สี เฮ้ย
ปั่นใส่กันแล้ว
โอ้สีป๊อก อ๋อนับแต้ม
ยืนซีไม่ได้ เล็กสุดท้าย มาแล้ว มีไฟครับผม
อุ้ย
ไฟใหญ่
ตะขอตะขอ
ตะขอตะขอ
ตะขอ
หนึ่งมีหนึ่งสัตว์โอ้โห
โอ้โห ใส่แปด โอ้โหตัวนี้
อย่านะลูก
ใจเย็นใจเย็น ค่อยเล่นค่อยเล่น หืม
ส่วนเหรอนุ่น
สังสังสัง
โอ้วิ่งอีกแล้ว
มาได้ออกสังละเฮ้ยขนุนโดน
หน้าดินให้เป็นปลาดอก
โดยสากไม่รู้พี่โก้
ขึ้นมาขึ้นมาเจมล้มล้มล้ม โอ้โหโอ้โหใจจริงตัวนี้ใจจริงอะไรจริง
โอ้ยสามทางอันเดียวแล้ว
โอ้
ไปยังไงเรา
โอ้โห
โอ้ยไตเปิดกล้องหรือเปิดกล้องนี้
เปิดตั้งนาน
เปิดแล้ว
โอ้โห จับห่างชูเลย
เดี๋ยว
เจ็ด
จับหางชูหน่อย
กดแล้วนะ
เลยไปเลย
กดเลยกด
เดี๋ยวเป็นรถน้ำนะ ขึ้นมาเรียนรถน้ำนะ
เฮ้ย
โอ้ยระวัง
ตาม
โอ้
สวยงาม
ไปเจ็ด
แต่ตอแตก
โอ้ยตัวแตกเลย
เฮ้ยออกตอแตกเลยเว้ย
ออกสื่อไหมนะพี่โอ้ย
ตกใจเลย
เนี่ย คือจะแตก
เฮ้ย ดูเฮ้ยสับทางสับทาง
เนี่ยนะ
บับ
ว่ามันขับปลาเขา
นิดมาตรงนี้ตัวนิดแต้มว่ะ
เฮ้ยเข้าท้อง
มาบเฮ้ย
ไม่อยู่อ่ะ นิดแต้มแล้ว
ไปแล้วอยากต่อใช่ไหม
โอเค
อยากต่อเรื่องมาเฮ้ยเราเนี่ยขึ้นไปลง
สองตัวคู่สองตัวคู่
ขับเหยี่ยวด้วยตรงนี้
ติดชิว
บับตัวก่อน
ติดขาด้วย
ตัวหนึ่ง บับอีกตัวหนึ่ง
ติดขาด้วย ไปไม่เลยตักเดียว
นี่ มาแล้ว นี่
เราไม่จะวิ่ง
พี่โก้
ตีเหมือนกัน
สีเปล่า โอ้ยสีเหมือนกัน
ปั่นดูเฮ้ย
มีทั้งคู่เลย
สีคู่ บับเป็นตัวก่อน บับตัวหนึ่ง
ไหน ถือคันเบ็ดถือคันเบ็ดถือคันเบ็ด
โอ้ย สามตัวเลยเหรอ
ฝูงมัน
เฮ้ย
ยกร้อยเลย
บับอีกตัวหนึ่ง
เช็คออกก่อน
ทางนี้
พี่ไปเก็บพันกัน
ฮะ
ผมไปก้อยอีกตัว
จับไว้ดิ
ตะกร้าตัว
วับนี่สามตัว
โอเค
โอ้มันพอดี
เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย ไม่ต้องรีบ
มีเวลาทั้งวัน
อยู่ห่างสังไม่ต้องกลัว
ตามมากินไก่เว้ย
ค่อยๆเล่นดิหนู
ต้องกินมันออกนอกนี่ไฟใหญ่
ตัวที่โดดหรือเปล่าวะ เนี่ย
เอ้ย ตัวโดดแล้วทงเทงนะนะ
ทำไมเบาแล้วเหรอเฮ้ย
มันลอยขึ้นมาแล้ว
โอ้ยสีเว้ยใสสวยโอ้
ดูเรือดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บก่อน
สับเองนะสับเอง
เก็บก่อนเดี๋ยวเก็บก่อน ใส่ไป
มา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 
เดี๋ยวพี่กันอีกแล้ว
นี่
ซ้อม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 
สอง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 
ซ้อมกินไก่
ดูกันได้
เย็นแล้วล่ม
เย็น
โอ้ยติดเต็ม เฮ้ย
เออแค่บอกเกี่ยว
อุ้ยเราเฮ้ย
บอกพี่เกี่ยวโชว์มั้ย ซ้อมซ้อมอย่าให้ตื่นเต้น
สอง โอ้โห
ไปเขาอ่านแล้วว่า
โอ
โอ
ติดเต็ม
้
ให้เขา
้
ไซส์สามเราก็มาไม่ใช่แค่สอง
ดูชัวร์เลย ผมมีเสียง
โอ้
เอาแล้ว
ติดเต็มเนี่ย
เต็มเต็มเต็มรัก
โอ้ อันนี้ไซส์80 90
ออกแล้ว
ของเราขาดก็จับตะข้อแล้ว หลุดไปแล้ว โอ้ไม่งั้นเรากู้เรานะนี่ก็
ไม่เอ้ย กินตั้ง5 คันเลยนะ กินเยอะไป2 ตัว
ป่าเยอะจริงว่ะ
ต่อเยอะยิงตัว
เขาเล่นขาดเลย
ส่วนสายไง
เฮ้
โอ้ย
ยจะเอาอันไหนก่อนเนี่ย
นี่ไง
ตีก่อน
โอ้ยวางเลย
คิดเนาะเอาก็เนาะ
เอา ยกเลย สามตัว
เออ
ว้าวแล้วมันต้องเปลี่ยนเบ็ด
โอเค
กดได้จำไม่ได้
ของแขกอะ
นั่นในน้ำนะ ไม่ได้ปลาตัวเดียวโอ้โห แม่นเหลือเกิน
แม่นเหลือเกิน
สีบับปั๊บ ปั๊บโอเค
นี่เมื่อกี้นี่วิ่งหลุด
เห็นแล้วเห็นแล้วตีหรือนั่นไม่รู้แหละ
ไม่ยอมขึ้นว่ะ
ดื้อ
นี่
ดื้อดื้อของพี่ ของไต่ดื้อของผมตัวใหญ่ไม่ดื้อเท่าไหร่
สามคันนี่พันกันเลยแล้วเรียบร้อยเนี่ย
สับทีเดียวเลยนะ โอ้ทำแล้วโอ้เอา
ไปเลย
สี่คันแล้ว
เอาเฮ้ยยังไง
เอา เดี๋ยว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 โอ้โหสามคันนี่
โอ้โห
เอาเดี๋ยวพี่โก้มานี่พี่โก้มานี่ เอา
ขัดเองเลย
ไปไหม
เอาตะขอมาดิขอมา เอาคันพี่อุ้ย
เออไม่ใช่เว้ย
พี่อุ้ยด้วยเหรอ เฮ้ยพี่อุ้ย
เฮ้ย
เอาเรื่องแล้ว
เขาซังเลย
ตู้ขาดเลย
เฮ้ย
พันกันไงพันข้างในวะ
พันด้วย
เดี๋ยว
จับปลาขึ้นไปเลยจับปลาเลยแค่เอ้ย
ขายไหม
โอ้ย
ครับเต็ม
สังก็เข้าเว้ยเฮ้ย
ยังไงวะ ตัดเลยไหม
มันเหรอ
มันไหม ฮะตัดเลย
พี่โก้ถือก่อน
พี่ตัดเลยเหรอพี่
โอ้ยตัวอีกแล้วเว้ย
จะกินยังไงกิน
เฮ้ย
กินให้คิด
เรือติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมม่วงอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยผ่านอีกแล้ว ผ่านลงไข่แล้วเนี่ย
เพชรอ่ะ
เอาไปนี่ก่อนเอา
ไปหลุดแล้ว
เอาอะไร
ทางไหนเนี่ยเอา
ที่หลังพากินนะจะกินพร้อมกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่า
นี่ของใครเนี่ย
ทำไมเราเสียเหยื่ออยู่คนเดียวเสียเหยื่อด้วยอ่ะ
นี่ของใครเนี่ย
โอ้
ใช่ครับ
ยจะถึงกันแล้วเนี่ยสีส้มแล้ว
เออดึงเลย ปัดเลยปัดเลย
มึงหลบดิ เอา อย่าหาทำนะมันเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยยังพันอยู่เนี่ยเราอะ เอา
ของเราขาดอยู่คนเดียว
ดูแลสัตว์
เดินใส่
สาถูกกันเลยเกี่ยวปากกับของเกี่ยวปากปลาตัวพี่โก้
โอ้
เอาติดข้างตัวแน่เลยตัวนี้
อย่าหาทำ
ที่หลังผัดกันกิน
หวังว่ากัน
พร้อมกัน
กินห้าไม่เคยขึ้นห้าสักทีกินห้าขึ้นงวดนี้ขึ้นสี่ ตะขอตะขอตะขอ
ติดโอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยรอสายใครมาด้วยเนี่ย
อย่า ของผมเอามาเร็ว
เรือมาเร็ว
เฮ้ย
รีบทำเร็วจังวะ
เฮ้ยติดข้างด้วยหน่อยเดียวเองเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
ครับ
บับ
เหยื่อกูยังอยู่เว้ย
เอ้ยขา
นี่
ยังดียังได้เหยี่ยวปากฉีกอยู่
กด
ที่ไหนอะเหยื่อพี่อะ
นั่นน่ะเฮ้ยไม่มี
ไม่ใช่อันนี้เหยื่อเรา
เอาแล้ว
ใส่ใครไม่รู้
ใส่ใครอะ
ใส่อุ้ยแหละ
ตีนระวัง
สายผมอ่ะ
ตัวเหยื่อไปไหน
ใส่อุ้ยแต่เหยื่อไม่มี
เหยื่อไปแล้ว
เอออ้าวเหี้ย
สายดีใจ
เหยื่อพี่เหยื่อไม่คงไม่ใช่นะจำได้ว่า
ปล่อยนะเหยียบพันนักเลย
ตัดไปหน่อยครับ
สองคันสองคัน
ของใครขึ้นก่อน
มีพี่มานี่แล้ว พี่มานี่แล้ว โอ้ยไปอยู่กันไอ้
ผ่านแขกแล้ว
รถมันกูนี่ลุยกันได้อะคนดูทรงอะ
แล้วลีเข้าฐานกันเหรอเนี่ย รอดไปรอดมา
ตัวหนึ่ง ที่แขกตัวหนึ่ง
ปล่อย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 แล้วเอาตะขอมานี่
ที่แขกมันตื่นโว้
กดออก เอ้ากดออก
โอ้10 เมตร
มันคืออะไร
100% พอ
อุ้ย สามคันเลยเหรอ
แล้ว
เอาน้ำเย็น โอ้โถเอ้ย
อย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
ไม่ได้เบิ้ลมันซ้ำ
โอ้ย โอ้ยไอ้นี่ไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นสีแล้วมั้ง
ปล่อยที่กันให้
ถ้าไม่ชิดกันแล้วหลุดทุกทีเลยว่ะชิด
อ้าวอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้
ชิดขึ้นโอ้ยสายสวยเว้ย โอ้ยโดนด้วยโอ้ยโดนอีกแล้ว น้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำเย็นปลาตาย
บาบ เคตวงแล้ว ตัวดึง ตัวกำลังมา
ชิดชิดชิด
อินซีอินซี
ชิดชิด ปล่อยปล่อยนี่ก่อน
ตะขอตะขอตะขอ
เร็วติดสามทาง
ตะขอ
เร็ว
ชั่วบาบเข้าน้ำเย็น
โอ้ยสวน
โอ้ย
ขอหน่อย
ตะขอตะขอตะขอ
โอ
มึงอ้ยู่บนฟากนู้น
ย ชิดเรียบลงเลย
โอ้ยพี่โก้พี่โก้
โอ้ไม่ชอบก็ไปในกันหลอน ไปก่อน
ยกเลยแล้วกัน
เฮ้ยสายขาดใช่เหรอพี่
ฮะ
สายขาดใช่เหรอ
เฮ้ยเขาต้องกินซีพี่อุ้ย
เอ้ยตี
บับ โอเค
โอ้ยพูดเดี๋ยวพันครับ
โอ้ย มีสะบัดปากเว้ย
ต้นอะไรมั้ง
อันนี้ชอบนะ
นี่จะใหญ่กว่าอุ้ยอะ
ฮะ
แค่เจ้าใหญ่กว่าอุ้ยอะ
เฮ้ยไม่ได้นะ
โอ้ยบังแหละนะ เสียงดังเลยแหละ ขึ้นด้วย
ไปแล้วเว้ย
ขวางลำมาเปล่า
ไก่สองตัวเปล่า ปลาใหญ่ ไหนอะ
ลุ้นลุ้นลุ้นเอาแล้ว
ปิดเบรกเด้ง
ปิดเบรกเพื่อนด้วยนะ
ขึ้นนะ
เกิดแล้วอ่ะแกไม่กล้า
ด้วยไง
ปิดเบรกเพื่อนเด็กมึงเหี้ยเลย
ปิดแล้ว
เบรกลื่นไป
เดี๋ยวมาช้าตัวแล้วยาวตัว
ผ่านมา2 รอบออกไป3 รอบ
เฮ้ยใหญ่เห็นแล้ว
อุ้ย
เปล่าควักเลย
เอาไต
อะไรเรียกทำไม
เรียกทำไม
กลับดิ
เฮ้ยมันเป็นแบรนด์ยังวะ
เป็นวะ
เดี๋ยวผมปั้น
โฉมเปล่า
ฝาหม้อเปล่า
เออ
โฉมเปล่า
เออ
ขอหม้อเรือ
โอ้ยโฉมเว้ย
เฮ้ยไอโชมเหรอ
เฮ้ย
โฉมโฉม
โฉมเอ่ยโฉมงามว่ารามเทพ
ตักได้เหรอ สับได้ปะ
โอ้ย สับเลยไปตะกวงเหมือนกันสับท่าแบนเหมือนกันไอโฉบมาเว้ย วู้ฮู้ บับบับบับ บับ
แบบดิ
บับดิบับดิเฮ้ย เฮ้ยบับดิ เฮ้ยเออ
โอ้ย
หาเหลี่ยมอยู่เลยดู
โอ้โหคนเชียร์
โอ้โหชม
โอ้กล้องก็เปิดกล้องเลย
ไป
ไม่ใช่ปลากู
เขาเรียกว่าไอ้ชอบว่าชอบว่าไอ้นี่แน่เลย
โอ้
เห็นไหม
โหไปท้ายโอ้
โอ้มานี่แล้วมานี่แล้ว มา
เอ้ยชิดชิดชิด
บนนั้นถูกแล้วบนนั้นถูกแล้ว เฮ้ยเก็บพุงด้วยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำเย็นเลยกระเด็น
ไม่น้ำมันเย็นโดนที่โดนนะ
นี่
ไอ้นี่ ได้
มองตรงนี้แล้วไปข้ามแล้วนะ
นั่งไง
ครับวันนี้ น็อกกันเลยทีเดียวเชียว กับ C 40 45ใช่ไหม
45
45นะครับชุดเด็กหนีเรียนนะ โอ้โห เป็นไงบ้างวันนี้
เด็กนี่เรียน
มันอะมัน
มัน
เด็กนี่เรียนครับเด็กนี่เรียนครับเด็กนี่เรียน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง1ล้าน Channel นะครับ ถ้า เพื่อนๆสนใจนะครับจะไป jigging
ถึงเบอร์เลย
ชายฝั่งนะครับ ทิ้งเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ฝากนะครับ แต่หนึ่งนะครับ1 ล้านนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ